Thailand Short Story 1 นาทีรู้เรื่อง คำขวัญประจำจังหวัดนราธิวาส ทักษิณราชตำหนัก ชนรักศาสนา นราทัศน์เพลินตา ปาโจตึงใจ แหล่งใหญ่แร่ทอง ลองกองหอมหวาน ตาประจำจังหวัด จังหวัดนราธิวาสมีตาประจำจังหวัดเป็นรูปเรือกอและกางใบแล่นรับลมเต็มที่ ภายในใบเรือเป็นรูปช้างเผือกทรงเครื่องคชาภรณ์ ในส่วนต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นตะเคียนชันตาแมว ดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกบานบุรี และสัตว์ประจำจังหวัดคือปลาซิวข้างขวานใหญ่ ในส่วนการแบ่งการปกครอง จังหวัดนราธิวาสแบ่งการปกครองออกเป็น 13 อำเภอ และ 77 ตำบล